เย็นค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็เก็บบรรยากาศข้างบ้านมาฝากนะคะสายก็ชอบมากในเวลาช่วงเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็จะชอบมานั่งมองนะคะ แล้ววันนี้สายก็มีงานสวยๆซึ่งเป็นงานห้าดาวนะคะ งานห้าดาวนั้นก็ไม่ได้มีทั่วไปนะคะ เป็นงานพิเศษที่สำคัญของงานห้าดาวนั้นก็จะมีความพิเศษก็คือการสไลด์สีให้สังเกตดูที่สีนะคะมีการสไลด์สีได้สวยมากๆ แล้วก็มีความพิเศษที่เชิงเชิงนั้นก็จะมีลายที่คมชัดมีสีสันที่สไลด์ได้สวยมากๆ เมื่อครั้งก่อนนั้นงานห้าดาวไม่เคยขายต่ำกว่า สี่พัน นะคะในเศรษฐกิจช่วงนี้ใครอยากจะได้งานห้าดาวไปครอบครองก็สามารถทักทายสอบถามได้ ใครที่เคยซื้องานห้าดาวก็ย่อมรู้นะคะ ราคานั้นหลักสี่ขึ้นไปเลยนะคะ ป้าแอดอ่ะก็ยังเคยซื้อนะคะ ป้าแอดสองป้าแอดเลยนะคะ แล้วคนอื่นๆสายก็จำได้ช่วงนั้นสายก็เอามาลงนะคะ งานห้าดาวแทบจะไม่พอเลยราคานั้นก็สูงด้วย ตอนนี้ราคาต่ำลงมาเยอะนะคะ ใครอยากได้เป็นเจ้าของสักชิ้นหนึ่งก็สอบถามได้นะคะ ราคาเพียง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ น่าซื้อมากๆค่ะ เพราะว่างานห้าดาวนั้นไม่ธรรมดากว่าจะได้งานห้าดาวนั้น ก็ต้องมีการทำพิถีพิถันอย่างมากมาย ไม่ว่าเรื่องสีการทอทุกๆอย่างกว่าจะได้มานะคะ ทักทายสอบถามได้ดูสีนะคะ สีเป็นการสไลด์ได้สวยมากๆเลยนะคะ สีเขียวสไลด์อ่อนๆ แล้วก็จะมีเชิงที่มีความงดงามจริงๆนะคะสำหรับงานห้าดาว แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ รีบจับรีบจองนะคะ มีไม่กี่ชิ้นให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ